กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่สาม นับแสนไม่ได้โกหก หลังจากปฐมพยาบาลกันเรียบร้อย ฝ่ายแม่กับลูกก็นั่งเผชิญหน้ากัน นับดาวกับปลายฟ้าดูอัลบั้มรูปในมือของตน ไม่ต้องบอกก็รู้ได้เลยว่า นับแสนใช้มรดกของครอบครัวที่ไลลาทิ้งเอาไว้ ไปสร้างเด็กหญิงที่กำลังนั่งอยู่บนตักของคุณยายปลายเดือนในตอนนี้ นับแสนกับปลายฟ้าใช้บริการของไวท์เมดิคอล ซึ่งนับดาวไม่เคยกำกับการใช้เงินของนับแสน ครอบครัวฝั่งไลลาทิ้งมรดกให้หลานคนเดียวเป็นหมื่นล้าน ถ้าหากนับดาวตรวจดูสักนิด เธอจะรู้ว่าลูกสาวเบิกเงินออกไปก้อนใหญ่มากพอสมควร นี่แสนทำอะไรลงไป ปลายฟ้าด้วย พวกลูกคิดอะไรกัน นับดาวค่อนข้างหัวเสีย ยิงพูดยิงของขึ้น ก่อนจะได้ถามต่อ ปลายเดือนก็หันมาส่งสัญญาณเสียก่อน เพราะเจ้าตัวเล็กวัยห้าขวบนั้นกำลังเงี่ยหูฟังเรื่องที่เกิดขึ้น ปลายเดือนคิดว่ามันคงไม่ดีนัก หากต้องมาทะเลาะกันให้หลานเห็น ปลายเดือนจึงได้กล่าว เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ตอนนี้พวกแม่ขอตัวไปพักผ่อนก่อนก็แล้วกัน นับแสนกับปลายฟ้ารีบพยักหน้า จนเมื่อมารดาพากันขึ้นบ้าน จึงได้หันมามองหน้ากันทั้งสองคน เราจะทำยังไงกันดีคะคุณแสน อย่ามาถามได้ไหม คนยิ่งปวดหัวอยู่ นับแสนลุกขึ้นด้วยอารมณ์ของคนพาล อยู่ต่อหน้าแม่ละกลัว แต่พออยู่กับเมีย นิสัยเก่ากลับมาแล้ว เมื่อเห็นเขาขึ้นเสียง ปลายฟ้าก็ลุกขึ้นแล้วเดินหนี เธอมุ่งหน้าไปที่ครัว ประกอบอาหารสำหรับมื้อกลางวันเสียก่อน สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปทำงานหรอก ว่าเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จากนั้นก็ต่อสายโทรไปลางานกับเจ้านาย ปลายฟ้าโดนบ่นชุดใหญ่จากนายจ้าง เพราะการขอลางานกระทันหัน เธอยังไม่ได้พูดอะไร เขาวางสายพร้อมกับบอกว่า เขาไล่เธอออก ปลายฟ้ามีปัญหาเรื่องงานของตัวเองตลอด เพราะเธอต้องลางานบ่อยๆ สาเหตุก็มาจากคุณแสน เพราะเขามักทำให้เธอขาดงาน ทางทางที่เขาเป็นคนบอกให้เธอออกไปทำงานเอง พอถึงตอนเที่ยง มารดาทั้งสองก็ลงมาแล้ว ส่วนแม่หนูน้อยถูกคุณยายปลายเดือนกล่อมจนหลับ เล่ามาสิ มันเป็นยังไงแสน เสียงของนับดาวค่อนข้างเครียด ไม่ชอบใจที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว เป็นใครจะไม่ตกใจบ้างล่ะ มาหาลูกเพราะคิดถึง แต่มาเจอว่าลูกอยู่ด้วยกัน แถมยังมีหลานอีก นี่มันผิดคาดไปจากที่คิด เราก็แค่รักกันค่ะแม่ นับแสนบอกเธอหันไปคว้ามือปลายฟ้าเอาไว้นับแสนปิดบังความจริงหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการเอาปลายฟ้ามาเป็นนางบำเรอของตัวเองไหนจะบังคับให้ปลายฟ้าจดทะเบียนสมรสกับตนอีกสุดท้ายคือการอุ้มท้องลูกของนับแสนนี่ยังไม่รวมความผิดอีกหลายกระทง แต่ก่อนแสนบอกแม่เองไม่ใช่หรอว่าไม่ได้ชอบผู้หญิงแสนมีแฟนเป็นผู้ชาย คนเรามันก็เปลี่ยนกันได้ไม่ใช่หรอคะแม่แสนแค่รักฟ้าค่ะพอมาอยู่ที่นี่เราเหงาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองด้วยกันเราก็เลยกลายเป็นที่พึ่งของกันและกัน นับแสนตอบมารดาดวงตาคมแสดงถึงความจริงใจมาก แล้วทำไมถึงปิดบังพวกแม่ล่ะ นับดาวยังคงเป็นคนคอยถาม ก็กลัวแม่จะไม่ให้พวกเราคบกันนี่คะ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะคะคุณแสน คราวนี้ปลายเดือนถามบ้างนี่เป็นเรื่องใหญ่เด็กทั้งสองจดทะเบียนสมรสกันแล้วแถมยังแอบมีลูกโดยไม่บอกอีกไม่น่าเชื่อว่าคุณแสนทำมันได้จริงๆเรื่องนี้มันใหญ่มากแถมมีเรื่องกฎหมายเข้ามาข้องเกี่ยวอีกฝ่ายคงจ้างทนายเข้ามาช่วย ก็แม่สองคนแต่งงานกันเราสองคนกลายเป็นพี่น้องกันเรากลัวว่าแม่จะไม่อนุญาตให้เราคบกันนะคะ นี่คือเหตุผลของนับแสนด้านปลายฟ้าเงียบเธอไม่ได้รับอนุญาตให้พูดอะไรทั้งนั้นมันเป็นแบบนี้มานานจนปลายฟ้าเริ่มชินกับสถานะนางบำเรอแล้วดวงตาคู่หวานมองมือเขาที่กอบกุมกันอยู่ชีวิตปลายฟ้าเหมือนตกนรกเพราะต้องเจอกับสถานะทาสเธอต้องยอมรับทุกอย่างไม่ว่านับแสนจะสั่งอะไรจะว่าไปแล้วปลายฟ้าก็คงเหมือน เอ ไอ ซึ่งต้องปล่อยให้คุณแสนป้อนคำสั่งแล้วผู้หญิงอย่างเธอนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้แม้แต่น้อยในตอนแรกเธอยอมเพราะความสุขของแม่กับคุณท่านทว่าตอนนี้ปลายฟ้ายอมเพราะรักนับแสนรักครอบครัวของตัวเองรักลูกสาวของเราสองคนปลายฟ้าเหมือนผู้หญิงโง่เพราะดันไปตกหลุมรักคนที่ทำร้ายตัวเองโง่จนกระทั่งไม่อยากพูดอะไรออกไปเพื่อให้มารดาทั้งสองได้รับรู้เพราะไม่เช่นนั้นพวกท่านอาจจะพรากเราออกจากกันไปได้ เหตุผลนี้ใช่ไหมที่ทำให้พวกลูกสองคนปิดบังความจริง ใช่ค่ะเห็นใจเราเถอะนะคะคุณแม่เรารักกันจริงๆนะคะ แล้วฟ้าล่ะลูกมีอะไรจะพูดหรือเปล่า นับดาวหันไปถามปลายฟ้าปลายฟ้าเองก็เป็นลูกสาวอีกคนของนับดาวเหมือนกัน เรารักกันค่ะอย่างที่คุณสารบอก พวกเรากลัวว่าพวกแม่จะรับไม่ได้นะคะ นับดาวกับปลายเดือนได้แต่มองหน้ากันสุดท้ายก็ถอนหายใจออกทุกคนต่างเงียบพวกเด็กๆพากันนั่งก้มหน้าส่วนผู้ใหญ่ก็มองหน้ากันไม่นานนักมือถือของนับดาวก็ดังขึ้นประมุขของบ้านขอตัวออกไปรับสายส่วนปลายเดือนก็สังเกตลูกสาวของตนใบหน้าของปลายฟ้าค่อนข้างมองผอมแห้งยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ตอนกลับเมืองไทยก็เป็นแบบนี้ตอนแรกปลายเดือนคิดว่าลูกสาวเครียดเพราะคิดถึงบ้านแต่ดูแล้วไม่น่าใช่หรอก ปลายเดือนสังเกตเห็นว่ามือของปลายฟ้าดูด้านแถมมีรอยแผลอีกหลายจุดแต่คนเป็นแม่เก็บงำความสงสัยเอาไว้ ขอโทษทีนะพอดีมีสายจากเมืองไทยนะ นับดาวกลับมาพร้อมยิ้มที่ไม่ค่อยเต็มแก้มสักเท่าไหร่บรรยากาศในบ้านตอนนี้ดูน่าอึดอัดก่อนที่ปลายฟ้าจะตั้งโต๊ะเชิญให้ทุกคนไปรับประทานอาหารพอเรียบร้อยก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน เวลาสองทุ่มแขกของบ้านก็มาเคาะประตูหน้าบ้านนับดาวกับปลายเดือนลงไปเปิดจากนั้นก็คุยกับแขกที่มาเยี่ยมเยียนในยามวิกาลแขกที่ว่าคือนักสืบที่อยู่แถวนี้แค่จ้างด้วยเงินที่มากกว่าปกติหลายเท่าพวกเธอก็ได้ข้อมูลมาจนครบแท้จริงแล้วนับแสนกับปลายฟ้าไม่ได้เรียนต่อทันทีที่มาถึงทั้งสองก็เข้ารับกระบวนการของการตั้งครรภ์จากนั้นก็คลอดลูกพอคลอดลูกได้หนึ่งปีปลายฟ้าก็ออกไปหางานทำเรื่องราวเป็นแบบนั้นตลอดสี่ปีที่ผ่านมาปลายฟ้าเปลี่ยนงานมาหลายงานเพราะมีปัญหาเรื่องเวลาเธอขอลางานบ่อยมากจนสุดท้ายเจ้านายก็ไล่ออกยิ่งได้ฟังและเห็นคลิปภาพการทำงานของปลายฟ้าคุณแม่ทั้งสองก็ขมวดคิ้วไปกันใหญ่ กระทั่งนักสืบขอตัวกลับนับดาวจึงได้เรียกลูกทั้งสองคนลงมาคุยทุกอย่างดูไม่ปกติทั้งไม่เรียนทั้งรีบมีลูกทั้งปลายฟ้าต้องออกไปทำงานอีกนี่ไม่จำเป็นเลยสักนิดเพราะเด็กทั้งสองมีเงินติดบัญชีที่ให้ไว้เกินล้านเหรียญนี่มากพอสำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิต แสนเล่าความจริงมา นับดาวกดดันลูกสาวของตนหากแต่นับแสนก็ยังเอาแต่เล่าเรื่องเดิมไม่ยอมหยุด บอกแม่มาทำไมถึงไม่เรียนหนังสือ เออ คือ แสนกับฟ้าต้องเลี้ยงลูกนะคะ โกหกแสนกล้าโกหกแม่เหรอแสนเห็นแม่เป็นคนโง่ใช่ไหม นับดาวตวาดคราวนี้ปลายเดือนไม่ได้ห้ามปรามภรรยาแล้วเพราะเธอเอาแต่มองลูกสาวสังเกตว่าปลายฟ้าเอาแต่ก้มหน้าราวกับกำลังหวาดกลัวอะไรสักอย่าง จริงนะคะแม่แสนไม่ได้โกหก แล้วทำไมปลายฟ้าต้องออกไปทำงานในเมื่อเงินทองมันมีมากพออยู่แล้วทำไมฟ้าต้องออกไปทำงานทุกวันแบบนั้น ฟ้าเขาอยากออกไปทำเองแสนห้ามแล้วนะคะ จริงค่ะฟ้าอยากออกไปทำเองปลายฟ้าช่วยเสริมแรงนับแสน ตกลงจะไม่บอกความจริงกันใช่ไหม นับดาวเหลืออดคนทั้งสองกำลังปิดบังบางอย่างนับแสนคงเก็บปากของตนให้สนิทหากแต่ปลายฟ้าไม่แน่ งั้นพวกแม่สองคนจะกลับบ้านปลายฟ้าไปเก็บของแม่จะพากลับไปพร้อมหลานส่วนแสนอยู่ที่นี่แล้วเรียนให้จบ ไม่ได้นะคะแม่ นับแสนรีบค้านมารดาเพราะรู้แล้วแม่ต้องการจะแยกพวกเธอออกจากกัน แสนลืมไปหรือเปล่าแม่ใหญ่ที่สุดในบ้าน แต่นี่มันครอบครัวหนูแม่ไม่มีสิทธิ์ปลายฟ้ากับหนูแต่งงานกันแล้วนับทรายเป็นลูกของเราคุณแม่ไม่มีสิทธิ์พาคนทั้งสองไปจากหนูไม่มีสิทธิ์พรากเราออกจากกัน นับแสนแสดงสิทธิ์ของตนเองให้มารดารู้ทว่านับดาวกลับยักไหล่ หรอ งั้นก็บอกความจริงมาสิทำแบบนี้ทำไมแกเสียเวลามาหกปีเพื่อมาทำเรื่องแบบนี้งั้นหรอแกมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่เรียนหนังสือแล้วจะเอายังไงกับบริษัทที่แม่สร้างเอาไว้แล้วรอให้แกไปดูแลต่อ บอกตามตรงว่านับดาวผิดหวังในตัวของนับแสนอยู่ไม่น้อยลูกสาวที่รู้จักไม่ใช่คนแบบนี้นับแสนคนเก่าเป็นเด็กดีมีความทะเยอทะยานแต่นับแสนคนนี้กลับไม่เอาอาว หนูไม่ได้อยากได้อะไรแล้วเท่าที่มีนี่ก็พอใจแล้ว งั้นเหรอคิดแต่จะผลาญเงินแม่ๆโดยไม่หาเอาเองหรือไงอ๋อที่ไม่ได้อยากได้เพราะมีคนออกไปทำงานแล้วใช่ไหมรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นตัวเองเลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วปล่อยปลายฟ้าออกไปทำงานงกงกโคตรเท่เลยว่ะนับแสน สองแม่ลูกยืนเผชิญหน้ากันนับดาวเท้าสะเอวยิ้มเหยียดมองลูกสาว แม่จะพาปลายฟ้ากับนับทรายกลับวันนี้ส่วนแกอยู่ที่นี่ถ้าไม่เรียนต่อก็อยู่จนตายไปเลยก็แล้วกัน ไม่แม่ไม่มีสิทธิ์พาพวกเขาไปนะคะ ก็ถ้าแกดูแลคนรักให้ดีไม่ได้แกก็ไม่ควรมีครอบครัวนับแสนแกมันก็แค่ผู้หญิงกระจอก หรอ ผู้หญิงกระจอกงั้นหรอก็ดีกว่าคนเล่นชู้ก็แล้วกัน เมื่อมารดาด่าว่าตัวเองด้วยคำดูถูกนั้นทำให้นับแสนโพล่งคำพูดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจนับแสนหันไปมองปลายฟ้าด้วยความตกใจกับสิ่งที่กล่าวเพราะข้อตกลงของเราก็คือถ้าปลายฟ้ายอมเป็นผู้หญิงของนับแสนนับแสนต้องไม่พูดถึงเรื่องอดีตลืมมันไปและทำเหมือนไม่รู้อะไรทั้งนั้น เมื่อทุกคนในห้องได้ฟังเสียงของนับแสนต่างก็ตกตะลึงไม่แพ้กันแล้วนับแสนก็รีบเดินหนีไปดื้อๆก่อนจะถูกมารดาไปตามขวางเอาไว้ เมื่อกี้แกพูดว่ายังไงนะ นับดาวมองลูกสาวตาขวางไม่พอใจอย่างมากที่ลูกสาวกล่าวคำนั้นออกมาและเมื่อเห็นว่านับแสนเงียบนับดาวก็ตวาดด้วยเสียงที่ดังจนมันก้องสะท้อนไปทั่วห้องรับแขก พูดออกมาพูดออกมาอีกครั้งสิ และเมื่อเธอเลือกจะเดินหนีแต่แม่ยังเซ้าซี้มันก็ดีเหมือนกันไม่ใช่หรอนับแสนอยากจะเคลียร์เรื่องที่มันค้างคาให้หายข้องใจนับแสนจึงได้กล่าวว่า อยากฟังนักใช่ไหมถ้าอยากฟังมากจะบอกให้คนที่เล่นชู้กับแม่ก็คือป้าเดือนไงล่ะคราวนี้พอใจกันแล้วใช่ไหมล่ะ สิ้นคำนั้นฝ่ามือของนับดาวก็ฟาดเข้าที่ใบหน้าของนับแสน กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ